อ่ะเป็นไงบ้างคะตั้งใจเตรียมจัดงานนี้เพื่อแฟนคลับเลย
ใช่ครับผมก็ ตื่นเต้นฮะตื่นเต้นแล้วรู้สึกว่าเหมือนเป็นการรวมตัวเป็น ไม่ใช่คอนเสิร์ตแต่เป็นแบบการรวมตัวสัมมนาครับผม
เออ
พูดพบปะพูดคุยแบบสไตล์กันเองใช่
เออ แบบอบอุ่นหน่อย
แบบอบอุ่นแต่แอร์เย็นมาก
เออแต่พันห้าร้อยคนใช่ไหมวันนี้ที่ผู้โชคดีที่เข้ามา
พัน ห้าสิบเจ็ด
พันห้าศูนย์เจ็ด
พันห้าร้อยเจ็ดคน
มีมีอะไรเกี่ยวกับตัวเลขไหมฮะ หรือไม่เกี่ยว
ซื้อได้นะครับ
เฮ้ย เหรอมันเกี่ยวไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
อ๋อแฟนๆก็คือเป็นฟรีด้วยถูกไหมจัดนี้เออ
ใช่ครับผม มามาจอยกันครับผมเพราะว่า ปีนี้ไม่ได้จัดคอนเสิร์ตก็มาจัดสัมมนาแทน
อ่า เออเหมือนแบบ
เหมือนเป็นวันพิเศษในแบบ moment พิเศษของเรา
ใช่เพราะว่าปกติไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสได้จัดตรงวันเกิดด้วยครับครั้งนี้ก็จัดตรงวันเกิดของตัวเองด้วยก็มา
อืม อืม
อยู่ด้วยกันร่วม moment พิเศษด้วยกันเก็บเป็นความทรงจำ
สามสิบเอ็ดขวบใช่ไหมคะพี่ซี
ให้สามจุดหนึ่งขวบฮะ
เออเป็นไงสามสิบเอ็ดปีของเรา
รู้สึกแตกต่างมากถ้าสามสิบกับสามสิบเอ็ดรู้สึกแบบแตกต่างนะเพราะมันมันเริ่มนับเลขไปแล้วครับผม
อืม เออ
แต่สุดท้ายก็อายุก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขครับ
แต่จริงๆรู้สึกว่าโตขึ้นหรือว่ายังไงไหมคะใน
เออ
ยังรู้สึกเด็กอยู่นะ <laughs> จริง
อืม
ยังยังมีความเด็กอยู่ครับผมแต่ก็รู้สึกว่า เออก็ต้องมีมีอะไรที่แบบว่ามั่นคงในชีวิตแล้วในการเลี้ยงตัวเราเองหรือว่าครอบครัวให้มากขึ้น
อืม เออเมื่อกี้เซอร์ไพรส์ไหมมาสคอต
ไม่ไม่เซอร์ไพรส์ครับผม
<laughs> โป๊ะเหรอ
รู้อยู่แล้วคุยกับหนูเมื่อวานว่า
เออ
หนูหนูมาแน่นอนคิดว่าไงก็ต้องมาอยู่แล้วแต่จะมาช่วงไหนหนูก็สารภาพว่าจะมาช่วงไหนหนูก็จะบอก
อ่า อ่าฮะ
ใช่แต่ก็ไม่บอกครับผมก็เลยมาเซอร์ไพรส์ตอนแรกเห็นในทวิตเตอร์ว่ามีพริกหนุ่มที่ในใจท่าทางสังเกตนิ้วก้อยนิ้วก้อยก็กระเดิดเหมือนกันนะ
เออ เออ
ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เอะใจแล้วก็ ตอนทีมงานใส่มีทีมงานใส่แล้วทีมงานก็ทำนิ้วกระเดิดดูเออมันก็กระเดิดเหมือนกันเพราะว่า
เออ
เพราะว่าเสื้อผ้ามัน costume มันแบบกระเดิดอะไรเงี้ยแต่คิดในใจว่า
อ่าฮะ เออ
มันต้องมาช่วงเซอร์ไพรส์วันเกิดแน่ก็เลยมาจริงแต่ไม่คิดว่าจะใส่
เออ
<laughs> ใส่ชุดพริกหนุ่มมาใส่ชุดหมามา
ใส่ชุด เออ เออจริงๆคือเขาก็ตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์เราแต่ก็ปิดไม่อยู่เพราะ
ปิดไม่อยู่หรอก
จำอะไรเขาได้พี่ซีถึงเราทักแต่แรกเลยว่าเป็นนุนิวแน่นอน
ตอนแรกจำไม่ได้แต่ถ้าโผล่มาช่วงวันเกิดยังไงก็เป็นหนูแน่นอน
เออ
ถ้าเป็นคนอื่นก็ fail นะ <laughs> แล้วก็แอบสังเกตเปิดซิปข้างหลังอ้าวใส่เสื้อซูเปอร์ซานามินี่
เออเห็นเข้าไปดมกลิ่นด้วย
ตอนแรกดม
เออ
ก็ได้กลิ่นน้ำหอมแต่ไม่ใช่น้ำหอมหนูแต่น่าจะเป็นน้ำหอมที่เขาฉีดมา
อ๋อ เอออ่ะวันนี้เมื่อกี้แฟนๆเรามีร้องเพลงเล่นเกมมีอะไรอีกอันนี้คือ
ครับ
agenda ทุกอย่างเราคิดเองหรือยังไงพี่ซี
ก็จริงๆก็อยากให้ชิลๆครับผมแล้วก็อยากเล่าเรื่องในในภาพที่เราอยากเล่าไม่รู้ว่าเล่ารู้เรื่องหรือเปล่าแต่ก็พูดไปตามความรู้สึก feel ๆไปครับผมแล้วก็มีเล่นเกมแล้วก็
เออ
Post-it ที่แฟนคลับครับผมก็เอามาถามตอบกันครับผม
เอ
แล้วนอนก็คุยเรื่อยเปื่อยเรื่อยเปื่อย
ไปเรื่อยๆเอออ่ะแล้วเมื่อกี้นุนิวเขามีอะไรให้นอกจากเป็นเค้กไหมคะที่ถือมาให้เรา
ไปเรื่อยเลยไปเรื่อย เป็นเค้กยังยังรออยู่ฮะ
ยังรออยู่
ยังไม่ได้เลยฮะ
หรอเขามีสัญญงสัญญา
แต่แต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรพี่ซีนี่ก็บอกหนูไม่ต้องซื้ออะไรแพงๆหรอก
เออ
เก็บตังค์ซื้อบ้านเพราะว่าหนูเก็บตังค์ซื้อบ้านอยู่
อยู่ด้วยกัน
ฮะอยู่กับพ่อแม่สิ
อ๋อโอเค
เก็บบ้านอยู่ด้วยกันเหรอ
เอออันนี้คือ
มันต้องซื้ออีกหลังฮะ
อันนี้คือหมายความว่าเราไม่ต้องบอกน้องไว้แล้วว่าไม่ต้องซื้ออะไรให้เราหรือยังไงหรือปกติน้องเขา
บอกแล้วบอกแล้วแต่หนูน่าจะซื้อมาให้แหละครับ
เออพี่ซีอยากได้อะไรไหม
บอกว่าไม่ต้องซื้ออะไรแพงๆอยากได้บ้านอยากได้รถอยู่แล้วครับผม
พี่ซีอยากได้อะไรไหม
มีแอบคิดไหมคะว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ไม่รู้เลยอ่ะหนูก็คงคิดหนักเหมือนกันว่า จะซื้ออะไรให้เฮียนี่ก็แอบรุ้นเหมือนกันถ้าซื้อให้จะเป็นอะไร
เออ
หรือว่าไม่ซื้อวะพี่
เออ มีมีกระซิบบอกน้องไหมเคยไปหลุดอะไรไปไหมว่าอยากได้อะไร
ไม่เลยตอนนี้ตอนนี้ไม่เลยฮะตอนนี้ไม่ได้พูดอะไรเลยว่าอยากได้อะไร
เออแต่ปกติน้องเขาจะให้อะไรพี่ทุกปี
เออ โอ๊ยแล้วแต่หนูเลยครับผมแล้วแต่หนูเลยจริงๆถ้าอยากได้ผมไม่ทันแล้วพูดตอนนี้ไม่ทันน่าจะพูดหรอก
เออ เออ <laughs> น่าจะซื้อไปแล้วเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันฮะไม่
แต่เขายังไม่ได้ให้เราใช่ไหม
ใช่
เออจริงๆเขาอวยพรเราคนแรกเลยไหมพี่ซี
อวยพร คนแรกผมอะคือเพื่อนสนิทผม
เออ
เออคิดในใจ มึงโทรมาสายแรกทำไมเนี่ยอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็ต่อไปก็หนูครับหนูโทรมา
เออ แล้วเขาเขาอวยพรอะไรเขาอยากรู้เขาบอกว่าอะไรเราบ้าง
หนูหนูบอกว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้แล้วหนูพูดไม่เก่งหนูพูดไม่เก่งก็ไม่รู้จะอวยพรอวยพรอะไรก็มาชวนคุยแต่ผมมาชวนคุยมากกว่า
อืม เออ
ชวนคุยมากกว่าแล้วก็บอกเออรักเฮียนะอะไร
เออ
ตามสไตล์หนู
เออแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
แค่นี้ก็จริงๆจริงๆเห็นหนู happy ผมก็ happy แล้วครับผม
อืม โปรเจกต์โปรเจกต์พี่ซีข้างหน้าเมื่อกี้เดี๋ยวยังไม่ได้เดินดูดูใช่ไหม
ยังยังยังเลยครับผม
คร่าวๆเขาบอกว่าประมาณเกือบสี่ล้าน
อืมไม่ถึง ถึงกว่าซี
สี่ร้อยล้านเลยอะ
ถ้าสี่ล้านคือมากกว่าซีมีโชว์ฮะ
เออไม่แต่
ไม่ถึง
ถึงนะเขาบอก
ใครบอกฮะ
แหล่งข่าว
ไปนับมาแล้วค่ะ
น้อยไปไหม
เฮ้ยน้อยไปเหรอเฮ้ยน้อยไปเหรอ
ไปนับมาแล้วนับยังไงฮะนับห้าสิบหรอ
พี่ไปนั่งนับแล้วเมื่อกี้มีฝ่ายบัญชีมาตรวจละ
อ๋อ
พี่เขาไปแอบหยิบมาแล้ว
อ๋อหยิบได้เลยครับ
อ่ะพูดแล้วนะ
เนี่ยจริงผมบอกทุกคนอย่างเงี้ยหยิบไปเลยฮะ
เออไม่ปกติคือแฟนคลับเขาก็จัดให้อย่างนี้อยู่แล้วถูกไหม
ในในช่วงวันเกิดมีครับมีจัดให้อย่างนี้บ้าง
เออ เออแล้วปกติพี่
มีหลายบ้านมี inter fan ด้วย
เออพี่ซี manage ยังไงอะลูกเวลาแบบแฟนคลับเขาแบบทำโปรเจกต์ให้เราแบบใหญ่ๆแบบเนี้ย
ไม่เนตหมายถึง
แบบเงินเอาทำอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อจริงๆกว่าจะแกะเสร็จทุกอย่างก็นานฮะแต่ก็ให้ให้ทีมงานช่วยแกะแล้วก็ทางบ้านช่วยแกะครับผม
เออ เออ
ได้ถามว่า manage ยังไงก็เก็บไว้เข้าธนาคาร
เออ
บ้างถ้ามีโอกาสก็เอาไปร่วมทำบุญครับผม
เออ
เพราะว่าของแฟนคลับก็เยอะเหมือนกันแต่เราก็บอกแฟนคลับว่า
อืม
ขอนะสิ่งไหนที่เรารู้สึกว่าอยากเอาไปบริจาคอย่างเงี้ยครับผมเราก็ขออนุญาตไปบริจาคได้ไหม
อืมอืม อื มก็มีการแบบแบ่งส่วนหนึ่งไปมอบให้ที่อื่นด้วย
นี่ครับครั้งนี้ก็คิดอยากอยากจะทำบุญแบบบริจาคเหมือนกัน
เออปกติชอบทำบุญแนวไหนฮะพี่
โอ้ยจริงๆทุกแนวแต่จริงๆผมอยากไปที่ unseen ที่คนเข้าไม่ถึง แล้วก็ไปแบบว่าบริจาคตรงนั้นมากกว่า เพราะมันมีอีกหลายที่แหละแต่เราต้องขับรถไปแบบดูอะไรเงี้ยไปถามอะไรเงี้ย
มันอยากไปที่ที่แบบว่าการช่วยเหลือยังไม่ถึงอะไรเงี้ยเหรอ
ฮะ
เราจะไปลงพื้นที่เองเงี้ยเหรอฮะ
อุ๊ยก็น่าสนใจนะจริงๆอยากไปอยากไปมานานแล้วครับผมที่เคยบอกไป
เออ เออมีเล็งๆไว้บ้างหรือยัง
แต่ตอนนี้เหมือน ส่วนใหญ่อะแบบอ่าอย่างแฟนคลับคุยกับพี่ออฟอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเออยินดีช่วยไหมก็ยินดีเพราะเขาเหมือน research เองเขาเขาแฟนคลับเอาตัวเขาเองไป
เออ
research มาแล้วก็ช่วยบริจาคอะไรเงี้ยก็มี
เออ อ่ะฝากบอกอะไรถึงแฟนคลับไหมคะสามสิบเอ็ดปี ทั้งโปรเจกต์ต่างๆที่เขาจัดให้เรา
สามสิบเอ็ดปี ครับผมก็จริงๆอยากไปเก็บทุกโปรเจกต์เลยครับผมซึ่งปีนี้เห็นแบบโหยิ่งใหญ่มากไม่ว่าจะเป็นจอยดีนะครับผมทำบุญมีสะพานด้วยสร้างสะพานแล้วก็แกลเลอรี่ใหญ่มาก
อืม เออ
แล้วก็ทำอะไรสิ่งที่แบบรู้สึกมันยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปี ก็ขอบคุณมากเกรงใจมากๆเหมือนกันครับผมยังไงก็สิ่งที่เขาทำให้ก็คงเป็นความรักที่อยากจะมอบให้ครับผมก็ยินดีรับมากๆครับผมก็ขอบคุณที่ทุกคนทำโปรเจกต์ให้นะครับผมไม่ว่าโปรเจกต์อะไรก็ตามแต่นะครับผมยังไงก็ รักผมแล้วอย่าลืมรักตัวเองให้มากๆด้วยนะครับผม ขอให้มีความสุขอยู่ด้วยกันไปนานๆเลย
เออเมื่อกี้พี่พี่ซีพูดถึงสะพานสะพานนี่คือสร้างใหม่อีกอันหนึ่งเหรอ
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่เห็นนะเห็นเขาลงแต่เป็นต่างประเทศครับ แต่ผมเห็นเอ้ยจริงเหรอ
อ๋อ เออ
แต่ไม่ได้อ่านดีฮะแต่ว่าเขาบอกว่าร่วมทำบุญสร้างสะพาน
อ๋อจะจะตั้งชื่อสะพานเป็นชื่อเราหรือยังไงลูก
เหมือนน่าจะเป็น เป็นป้ายบิลบอร์ดแล้วเป็นชื่อ
อ่า
ถ้าเขียนชื่อตัวเองก็เขินอยู่นะ
<laughs> เออก็ได้เห็นโปรเจกต์ผ่านๆมาแล้วว่าเขามี
เห็นเห็นหลายโปรเจกต์เลยครับผม
เออโอเค
แต่ไม่ได้มีเวลาได้ไป
ค่ะ
เลยติดตามดู Twitter อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
เดเบอร์เดย์ค่ะ
ขอบคุณครับ Happy Birthday ครับ อ่า